สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับรายการเสียบปลั๊กนั่งคุยนะครับผมน้องรถมานะครับจะพามาพบกับเจ้าของธุรกิจนะครับมา deep talk กันนะครับว่าเรามีแนวคิดยังไงในการทำธุรกิจแบบนี้นะครับผมวันนี้นะครับธุรกิจที่เราเลือกมาค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวเพราะว่าเป็นธุรกิจเกี่ยวกับอาหารนะครับเพื่อสุขภาพให้กับคนในลำปางนี่เลยนะครับผมจะเป็นใครนั้นรอติดตามชมกันเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับใครครับ
ค่ะก็ชื่อเบลนะคะ เป็นเจ้าของร้าน Fruits by Bell ค่ะ เป็นนักศึกษาอยู่ค่ะ ก็เรียนเรียนอยู่ชั้นปีที่สี่ค่ะ
ครับจุดเริ่มต้นนะครับในการทำกรีกโยเกิร์ตเนี่ยทำไมเราถึงเลือกที่จะทำกรีกโยเกิร์ตครับเพราะอะไร
ค่ะก็จุดเริ่มต้นตอนแรกเลยเนี่ยก็ต้องยอมรับเนาะว่าช่วงนี้กรีกโยเกิร์ตมันค่อนข้างฮิตเป็นที่นิยมเลยแล้วก็หนูเนี่ยตั้งใจจะทำกินเองก่อนเพราะว่าเราตั้งใจจะลดน้ำหนักค่ะ
อืม อ๋อ ครับ
ใช่ก็คืออ่านมาเนี่ยกรีกโยเกิร์ตค่อนข้างมีประโยชน์สูงแล้วก็ช่วยเรื่องการแบบอดแบบอดอาหารได้โดยที่เราไม่โหยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่อิ่มนานขึ้นทีนี้เราก็เลยเริ่มทำจากตอนแรกเนี่ยกินเองก่อนประมาณเดือนนึงแล้วค่ะทีนี้พอเราคิดว่ามันน่าจะต่อยอดมาเป็นธุรกิจได้
เหมือนอิ่มนานอิ่มนานอา อืม
เข้าใจว่ามันอาจจะเป็นแบบเฉพาะกลุ่มคนที่ชอบแต่ว่ามันก็ยังมีคนที่ชอบอยู่ค่ะก็เลย
อ๋อ
ลองทำเป็นตัวกรีกโยเกิร์ตขึ้นมาค่ะ
อาเราเราเจอปัญหาอะไรบ้างครับในการเปิดร้านช่วงแรกๆเลย
เอาปัญหาแรกเลยก็คือการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ละกันผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพื้นฐานเราเป็นคนเลือกผลไม้ไม่เป็นปกติเนี่ยก็คือถ้าทานเองเนี่ยเราก็กินอะไรก็ได้เนาะทานอะไรก็ได้ได้หมดแต่ว่าพอเป็นการที่เราจะต้องเลือกให้มันมีคุณภาพเนี่ยก็ยากนิดนึงค่ะก็ตอนแรกก็ต้องเริ่มจากการศึกษาก่อนแล้วก็อย่างที่สองค่ะก็คือเราจะขายยังไงขายให้ลูกค้ากลุ่มไหนอะไรเงี้ยก็ต้องมีเรื่องการตั้งราคาการคำนวณต้นทุนซึ่งปกติพื้นฐานเราก็ไม่ได้คำนวณต้นทุนเป็น
อืม เออๆๆ ครับ อืมๆๆ แล้วเราจัดการกับตรงนั้นครับเราไปศึกษาเพิ่มเติมหรือว่าไปทดลองอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ลองเปิดบนแอปช่วงแรกก่อนลอง test ลูกค้าในการที่ว่าเราก็บอกลูกค้ามีการเขียนโน้ตไปว่า
อืม
ลูกค้าแบบทานแล้วรู้สึกยังไงสมราคาไหมให้ลองแบบรีวิวให้เราได้นะอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อส่งเมสเซจให้ลูกค้าผ่านโน้ตอา
ใช่ผ่านกระดาษโน้ตก็คือเขียนเองใช่
เออๆโอเคๆ แล้วปัจจุบันน่ะครับผลตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ผลตอบรับค่อนข้างดีเลยอย่างเดือนเมษาเนี่ยค่ะเป็นเดือนแรกที่เปิดในแอป Delivery ก็ยอดขายอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าบาท
อืมเดือนเดียวเจ็ดหมื่น
ใช่ค่ะ
สุดยอดเลยครับเดือนเดียวเจ็ดหมื่นเลยนะแล้วจุดเด่นของร้านเราครับพวกกรีกโยเกิร์ตเนี่ยเรามีอะไรที่เด่นบ้าง
สิ่งแรกเลยที่ลูกค้าทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันคือเราให้ผลไม้เยอะค่ะ
อาอันนี้ผมเห็นด้วย
ก็คือใช่หนูก็ให้ผลไม้ด้วยการที่หนูคำนึงหลักที่ว่าหนูทานหนูอิ่มลูกค้าทานลูกค้าก็ต้องอิ่ม
อื
ใช่ก็พี่บอกพี่เห็นจากขนาดตัวหนูพี่น่าจะรู้ว่าหนูกินเยอะอะไรอย่างเงี้ยใช่
เอ้ยพูดไป
หนูก็เลยทำให้ลูกค้าโดยคิดว่าถ้าลูกถ้าเรากินอ่ะลูกค้าก็ต้องได้กินเหมือนเราลูกค้าต้องทานเนื้อกรีกหมดก่อนผลไม้ค่ะเนื้อเราจะเนียนเราจะตีแบบละเอียดมากหนูตีจนกล้ามขึ้น
อืม อ๋อปัจจุบันยังตีด้วยมือไหมหรือว่ามีเครื่อง
<laughs> ใช่ ใช่ตีด้วยมือค่ะก็คือตีด้วยมือเพราะว่าตีด้วยเครื่องเนี่ยเราจะเคยลองแล้วแต่ว่าเราจะกำหนดได้ไม่แน่นอนว่าความเนียนมันพอดีหรือยังแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราท็อปปิ้งเยอะท็อปปิ้งเราจะมีให้เลือกยี่สิบห้าอย่าง
อ๋อ ครับ อืม ผม โอ้ยี่สิบห้าอย่างเลย
ใช่แล้วก็รสชาติกรีกหกรสตั้งแต่รสมัทฉะเลยค่ะมัทฉะแล้วก็ Ocean Blue โอริโออาซาอิแล้วก็บิทคอปค่ะราคาจะเท่ากันหมดเลยก็คือสี่สิบเก้าบาทไซส์ M นี่ก็สองอันนี้เลยก็จะเป็นโอริโอค่ะแล้วก็บิทคอปกาโนล่าสองไซส์นี้จะอยู่ที่หกสิบเก้าบาทค่ะ
ครับ อืมโอเคก็ไม่แพงไม่แพง
ใช่แต่ว่าถ้าขยับมาเป็นไซส์ M ที่เป็นผลไม้ก็จะเป็นเจ็ดสิบเก้าบาทสามารถเลือกผลไม้ได้ห้าชนิดค่ะอันสุดท้ายก็คือไซส์
ครับ
L ค่ะจะเป็นกรีกโยเกิร์ตสองลูก
ครับ
สองสกู๊ปแล้วก็เลือกผลไม้ได้ห้าอย่างเหมือนกันแต่ว่าจะมีตัวกราโนล่าหรือบิทคอปแถมให้ด้วย
อ๋อ
จะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทค่ะ
ครับผมอ่าเรื่องเวลาเปิดปิดของร้านเราอะครับเราเราเปิดกี่โมงปิดกี่โมงบ้างครับ
เราจะเปิดแปดโมงเช้าค่ะแล้วก็ปิดประมาณตีสองค่ะสาเหตุก็คือมีวันหนึ่งที่ลืมปิดร้านนะคะแล้วก็เปิดไว้ยันเช้าเลยสรุปว่าตอนเช้าออเดอร์มาเยอะมาก
ครับ สิ่งที่เรายึดมั่นนะครับในการทำธุรกิจแบบเนี้ยคืออะไรบ้างครับ
เป็นความจริงใจให้ลูกค้าเราจะมีกำหนดค่ะจริงๆว่าผลไม้แต่ละอย่างเนี่ยจะใช้ปริมาณกี่ชิ้นเพื่อแบบคำนวณต้นทุนเนาะแต่ว่าถ้าสมมติว่าหนูใส่ไปในถ้วยแล้วหนูรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันน้อยจังหนูก็จะเติมให้
ครับผม อยากจะพูดอะไรไหมกับคนที่เขาอยากจะเริ่มทำธุรกิจแต่ว่าเขายังติดติดเรียนหรือว่าติดงานรู้สึกว่าตัวเองไม่มีเวลาเลยอะไร
ต้องจัดสรรเวลาให้ดีค่ะอยากบอกว่าให้ลองลงมือทำดูก่อนเพราะว่าตอนแรกเนี่ยหนูก็ไม่กล้าที่จะทำเหมือนกันแล้วก็เวลาเราจะลงทุนอะไรสักอย่างเนาะ
อืม อืม อืม
เราก็จะมีความกังวลว่ามันจะไปได้ดีไหมคืออยากให้ลองแบบคิดแล้วลงมือทำดูก่อนอย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่าแบบมันจะไม่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ลองทำไปก่อนแล้วก็ใส่ความจริงใจลงไปให้ลูกค้าความเสมอต้นเสมอปลายแล้วก็ตั้งใจเชื่อมั่นในตัวเองเยอะๆค่ะก็คิดว่าจะทำได้แล้วค่ะ
อืม ครับผม ใช่
ร้านชื่อ Fruits by Bell นะคะ เปิดทุกวันค่ะตอนแปดโมงเช้าถึงตีสองค่ะก็แล้วก็ลูกค้าสามารถรับเองได้ที่ Big C Mini บ้านดงม่อนกระทิงนะคะ หรือสั่งได้ใน Grab ค่ะ แล้วก็ Lineman ชื่อ Fruits by Bell เหมือนกันเลยค่ะ เบอร์โทร ศูนย์หกสี่ หนึ่งห้าหก สี่ห้าห้าสี่ ค่ะ
เอาละครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับกับการที่ดำเนินทำธุรกิจส่วนตัวไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยนะครับผมก็อยากให้เป็น inspiration ให้กับใครหลายคนนะครับที่อาจจะไม่มีเวลาว่างหรืออาจจะมีพื้นที่จำกัดนะครับอย่างน้องเขาก็ไม่มีหน้าร้านเนาะแต่เขาก็สามารถที่จะทำธุรกิจตรงนี้ครับต่อยอดขึ้นมาจนทำให้มีรายได้นะเป็นกอบเป็นกำได้นะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่อยากจะให้เรานะครับไปคุยกับเจ้าของร้านธุรกิจไหนก็แล้วแต่นะครับสามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็เราจะไปหาท่านถึงที่เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกับรถม้าเสียบปลั๊กนั่งคุยนะครับ Deep Talk คุยกับเจ้าของธุรกิจกับมุมมองกับพวกเขาแบบนี้นะครับผมว่า อี พี หน้าจะไปเจอกันที่ไหนอย่าลืมติดตามกันนะครับสวัสดีครับผม